ชอบ
เห็นไหม
อย่ามาบอกการเกตบอกว่าอะไรวะ
แล้วแต่เด็ก
กินข้าวยัง
ไอ้สัส เป็นยี่อะไรเนี่ย ขนลุกแล้วกูมวนท้องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ถามว่าใครอยากรู้ไหมไม่มี
ทรีเท้าสั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเรา
ที
ทรีเท้าสั้นอีกแล้วนะคะ จะถึงช่วงวันวาเลนไทน์แล้วเราก็จะมาทำคอนเทนต์แบบถามตอบ
จริง
ใช่ไหม
QandA เกี่ยวกับความรักหน่อย
เดี๋ยวจะมีคำถามไม่ดี
คำถาม งั้นเราเริ่มไปคำถามกันเลย
เออค่ะ
คนไม่ได้มีสเปคเว้ยเรา
อืม
เออก็เป็นนิสัยก็ได้เออ
ชอบผู้ชายที่เป็น เราชอบผู้ชายที่เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ ก็คือชอบคนดี พูดเพราะ คือจะพูดกับเพื่อนแบบ
อ๋อ
หยาบคายแค่ไหนก็ได้ แต่พูดกับแฟนอะชอบแบบพูดเพราะ แต่ถ้าพูดหยาบเล่นๆกันบ้างอะก็ได้ นึกออกปะ
อืม
อืมอืม
พูด
นึกออก
อืม
พูดแบบมึงกูเล่นๆตลกอะได้
ตลกตลก
แต่ถ้าแบบเวลาซีเรียสจริงจังก็ก็คือแบบชอบผู้ชายพูดเพราะ
อ่ะ อ่า
ไม่ชอบแบบทะเลาะกันแล้วขึ้นมึงกูอย่างเงี้ยไม่ชอบ
อืม
เออคือชอบ
ไม่ชอบคนใช้อารมณ์
ใช่ คือใช่ไม่จำเป็นต้องหล่อ
อ่า
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบคนหล่อเลย ก็คือเราไม่ได้ดูที่หน้าตาดูที่นิสัยก่อน
อ๋อ
ถ้านิสัยโอเคก็คือ ชอบไม่จำเป็นต้องรวย
อ๋อ
รู้สึกว่าเรื่องเงินนะหาได้สเปคหลักๆก็คือชอบคนอบอุ่น ดูที่นิสัยก่อน ไม่จำเป็นต้องหล่อไม่จำเป็นต้องรวย
โอเคจบของกูอ่ะเกณฑ์ไม่ดูหน้าตาแต่กูดูหน้าตานะแต่ถามว่าแบบมึง
อืม
ชัดเจน
ต้องหล่อเหลาเอากันไหมก็ไม่ต้องขนาดนั้นแต่กูก็ไม่ได้มีตายตัวว่าแบบหน้ามันเป็นหน้าต้องเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ดูดี
เออแต่แค่เออดูดีที่สำคัญเลยแบบเหมือนว่าค่อนข้างแบบต้องใส่ใจ detail หรือแบบตามใจกูนิดนึงอะซึ่งอันเนี้ยก็รู้เป็นนิสัยไม่ดีของตัวเองเอาแต่ใจตัวเองแต่ก็เออถ้าถ้าจะเข้ากันได้ก็คงอาจจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ก็คงต้องปรับกันชอบคนที่มีความคิดอะหมายถึงว่าเรื่องรวยไม่รวยอย่างเงี้ยมัน
อืมอืมอืม
get นะไม่ได้แบบซีเรียสต้องให้เห็นว่าแบบมีความคิดหรือว่ามีความแบบขยันอะซึ่งมองว่าแบบรวยหรือไม่รวยมันสร้างได้แต่แบบ
อืม
ถ้ารวยแต่ไม่มีความคิดก็แบบก็ก็หมดได้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมุ้งมิ้งนิดนึงต้องสูงกว่าเราค่ะ
อืม ซึ่งเพนสูง
ร้อยเจ็ดสิบสองเจ็ดสามเพราะเราอยากเป็นตัวเล็กของใครสักคนที่แบบอุ้ยอะไรอย่างงี้เนี่ยเออ
ไอจีเพนนะคะตรงนี้
เออ ชอบผู้ชายเก่งแหละเอาจริงๆดูดีดู smart
แล้วอายุแบบมากกว่าน้อยกว่าเท่ากัน จะติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด
เพราะว่ารู้สึกว่าอายุน้อยกว่าแต่มีความคิดก็ได้แต่เอออายุมากกว่าแต่มีความคิดก็ไม่เอา
ได้ อืม ชอบคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าบางครั้งก็แบบเป็นเด็กเหมือนเขาแบบเป็นเด็กกับเราได้แต่ว่าเป็นผู้นำนิดนึงแต่ว่าไม่ได้นำเราขนาดนั้นนะเหมือนสลับกันนำแล้วแบบเหมือนคอยช่วยเตือนสติกันหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบคนที่แบบเออดูดีนิดนึงดูแลตัวเองนิดนึงชอบคน
อืมอืม อืม อืมอืมอืม อ๋อ
smart ชอบคนขยัน
คิดว่าพวกกูเป็นใครวะชอบแต่ละคนสเปค
อืม ใช่
เอา
<laughs> ก็มันก็รวมๆมันก็ประมาณเนี้ยแหละคำถามต่อไปจ้ะแม่ เด็กๆที่คิดไว้คิดว่าถ้าเราอายุยี่สิบห้าคือเราแบบโคตรโตอะแต่งงานแล้วล่ะอะเรียนจบอาจจะแต่งงานเองก็ได้เพราะว่าแบบตอนนั้นเราไม่ได้สัมผัสกันการทำงานเราก็คิดว่าแบบโอ้มันเหมือนในละครเนาะเพียบพร้อมไปทุกอย่างแต่จริงๆแบบชีวิตเราเราก็ต้องแบบทำงานหาเงินอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม เออ ใช่กำลังสร้างนั้นนะ
พอพอถึงจุดที่เราแบบยี่สิบห้าแล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมเรายังดูเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าอยากแต่งงานประมาณแบบสามสิบยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดอะไรประมาณเนี้ยเออ
อืมอืมของกูอะเลขที่กูตั้งมาตั้งแต่แรกเลยคือเลขสามสิบเว้ยกูแบบอยากแต่งงานอายุสามสิบมากๆแบบยี่สิบเจ็ดแล้วจ้ายังแบบไม่มีอะไรเออมันจะเร็วไปไหม
อืม เร็วไปไหมอืม
แต่พอจะเร็วไปไหมอ่ะกูไปดูซีรีส์เรื่อง Hi Bye Mama ของเกาหลีอ่ะกูก็รู้สึกว่าแบบเออพ่อแม่กูอ่ะเขาอายุเยอะนะเออถ้าเราอยากให้เขาอยู่ในวันสำคัญของเราจริงๆเอาให้เราพร้อมแบบสามสิบแบบไปเรื่อยๆเขาก็แก่เรื่อยๆมันเป็นตัวเลขที่แบบ
อืม
ยากมากว่าแบบเอออยากตอนไหนคือจริงๆอะถ้าแบบคลิกกันแล้วคิดว่าช่วงเวลาตั้งแต่นี้ไปอะก็คือแบบคิดว่าแต่งได้อีกประมาณห้าปีถ้าให้เวลาตัวเองก็คือแบบเรียนด้วยอะไรด้วยก็คือถ้าจะแต่งงานก็คงแบบไม่เกินสามสองแต่ก็แบบตั้งแต่ไปตอนนี้ไปกูรู้สึกว่ากูได้แล้วนะอยู่ๆแบบมีผู้ชายมาปุ๊บอ่ะแต่งเลย
แต่งงานเมื่อไหร่ พร้อมก็แต่งได้เลยแต่พร้อมของเราคือไม่ใช่แบบมีเงินเยอะๆแล้วค่อยแต่งเพราะว่าไม่ซีเรียสเรื่องสินสอดรู้สึกว่าแล้วสินสอดจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนเป็นเหมือนธรรมเนียมเฉยๆอ่ะไม่ใช่ว่าต้องมีเงินเยอะก่อนแล้วค่อยมาแต่งกันเพราะรู้สึกว่าแต่งก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมาสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันดีก็ได้นี่สิ่งที่ซีเรียสในการแต่งก็คือพร้อมจะใช้ชีวิตด้วยกันไหมพร้อมใช้ชีวิตด้วยกันก็คือแต่งได้เพราะ
อ๋อ ก็แต่งได้เลยอืม
เฮ้ย
ฉะนั้นตั้งแต่
Quote of the day
จริงตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเนี้ยยี่สิบเจ็ดปีนี้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมก็คือตั้งแต่เนี้ยต่อไปถ้าเจอคนที่โอเค
อืม ยี่สิบเจ็ด
แล้วเข้ากันได้แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ด้วยกันอยากใช้ชีวิตคนนี้ก็คือพร้อมแต่ง คือสุดรู้ว่าผู้ชายส่วนมากจะชอบคิดว่าต้องมีเงินมาขอผู้หญิงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต้องทำงานต้องมีเงินมีความมั่นคงมาขอผู้หญิงแต่คือเราแล้วก็บ้านเราไม่ได้คิดอย่างนั้น
เออ อืม อืม
อืมอืม
บ้านเราบ้านเราคือรักกันพร้อมใช้ชีวิตด้วยกัน
เรา
แต่มึง
แล้วเป็นคนดีโอเคเออค่อยแต่งแล้วค่อยสร้างไปด้วยกันก็ได้
เราค่อยสร้างด้วยกัน เนี่ยแหละความรัก
เป็น
มันมัน
ของฉัน
รักโลกสวยอะรักที่แบบ
มันจะมัธยมอะกูก็มีแบบว่ารุ่นพี่ที่แบบปลื้มมากๆถ่ายรูปเขาเขาเขาเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยเอามาเก็บไว้แบบในไดอารี่แล้วฝังแบบเหมือนซ่อนอะเพราะหวังว่าวันหนึ่งอะแบบ
อืม
จะเออจะเอามาแกะเราก็จะเจอว่าเอออย่างน้อยเราก็คืออะไรอย่างเงี้ยกูแบบมโนไปไกลมากแล้วก็แย่งชิงเวอร์แบบว่าเขาจะมีเตะบอลกันมีเสื้อบอลถ้าเราแบบขอเสื้อบอลพี่เขาได้เออเหมือนเขาเขาอาจจะเลือกว่าเขาจะต้องให้ใครอะไรอย่างงี้หรือเปล่าถ้ามีคนมาขอเขาเยอะเออกูก็ขอได้แล้วกูก็แบบว่าก็กรีดการ์ดแบบแต่ไม่ได้แบบเป็นอะไรกันเป็นพี่รุ่นพี่รุ่นน้องที่เพราะอายุน่าจะห่างกันเหมือนพี่เขามหกกูยังมสองอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ก็แอบ
อ๋อ อืมอืมเป็น moment แอบปลื้มนั่นแหละ
แอบปลื้มนิดนึง
อืม
ทักทายเขานิดนึงเวลาเจอที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเออแค่นั้น
เคยมีเหมือนกันเป็นแบบมหนึ่งมสองเองก็คือเรียนสหะแล้วก็ไปชอบรุ่นพี่คนหนึ่งแบบเขาป๊อปมากแล้วก็คล้ายๆเพนอย่างเงี้ยแบบแบบเราแอบชอบเขาอะไรเงี้ยไม่ได้ไปบอกเขาแล้วเมื่อก่อนมันมี เอ็ม เอส เอ็น ใช่ไหม
เออ
แล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นการแจก เมลแบบมั่วๆเหมือนอ๋อพี่คนนี้ใช้เมลคนนี้แล้วก็แบบคุยเอ็มกับพี่เขาทุกวันเลยอะ
โอ้
เออมันเหมือนเป็น moment ที่แบบว่าเออกลับบ้านไป
ย
on เอ็มอะ
แต่เธอลึกซึ้งอยู่นะได้คุยเอ็มนะ
สมัยก่อนอะใช่
เออได้คุยเอ็มแบบไม่คือมึงมีมีทั้งแบบเหมือนกับว่าเพื่อนกูก็ได้เอ็มเขาก็คุยกับเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็เหมือนเนี่ยเป็นเพื่อนกันแต่มึงก็คุยกับพี่เขาเหมือนไม่ได้คิดที่จะอยากไปเป็นแฟนเขาอะแต่เหมือนกับว่าแอบปลื้มแอบแบบไปขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พอแบบหลังจากที่เราจบแบบเหมือนมสามเราย้ายโรงเรียนอย่างเงี้ยก็กลับได้กลับมาคุยกับพี่เขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบแอบถามพี่เขาว่ารู้เปล่าว่าตอนนั้นเราชอบแล้วคือตอนนั้นเราไม่ได้ชอบ
เขาบอกเขารู้ใช่ไหม
เออเขาบอกว่าเขารู้ดิทำไมจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
แสดงว่าออกตัวแรงอยู่
เออก็ก็เขิน โอ้กูว่างั้นแหละแรดแต่เด็ก
เออ เออ
ตอนมัธยมเรียนหญิงล้วน
อืม
ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลยเรียนหญิงล้วนก็เลยไม่ได้มีผู้ชายเยอะมากทรัพยากรน้อยเนาะผู้ชายน้อยมากใช่ผู้ชายประมาณหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ในโรงเรียนแต่เคยแอบชอบที่แบบแอบชอบจริงจังมันจะมีโรงเรียนหญิงกับโรงเรียนชายคู่กันมันมีโรงเรียนชายแต่คือโรงเรียนชายก็คือตอนหลังเขาก็ปรับเป็นสหนะเขาไม่ได้เป็นโรงเรียนชายแล้วเคยมีวงดนตรีจากโรงเรียนนั้นมาจัดคอนเสิร์ตที่โรงเรียน
นิดนึง อืม อืมอืมอืม อืม
หญิงโอ้คนกรีดกรารกันมากแล้วเรา
แล้วมึงก็ไปกรีด
ชอบพี่นักร้องนำมากเลยค่ะ
เออ
เขาแจกเขาแจกเมลแจกเออก็ add เอ็ม
เออ
เอสเอ็น
เห็นไหม
กลับบ้านไปก็รอเขา on M อะไรเงี้ยก็ทักเขาไป
เหมือนกันหมด
เราอะคุยไม่เยอะเพราะว่าด้วยความที่ตอนเด็กอะมันเขินอะ
อืม
แบบไอ้นี่เขาก็จะถามว่าอ้าวเงียบเลยอะไรเงี้ยเราก็เออแบบคุยเล็กๆน้อยๆก็
อื ม โมเมนต์
ใช่แค่นั้นก็ฟินแล้วเว้ยแต่ว่านั่นแหละมัน
ใช่ คือขอแค่เขาตอบอ่ะเราก็แบบฟินแล้วอ่ะ
มันแค่นั้นเออคือ เขาก็เขาก็แฟนคลับเยอะ เอฟซีเยอะอะไรเงี้ยไอเราก็แบบ
เออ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  เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆเออ
ฟินในนั้นแค่นั้นก็พอแค่นี้ไม่นอกนั้นไม่ได้มีแล้วแบบ
ส่วนมากเป็นแอบชอบรุ่นพี่กันเนาะเพราะว่าเป็นแบบ
ใช่
เออ
น้องตัวเล็ก
น้องตัวเล็ก
ไม่ใช่
เป็นน้องไอไลท์น้องอ่านไอไลท์อะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบไม่ได้มีแฟนจริงจังอะไรเงี้ยตอนเรียน
อืม
เค
เคย
ย
ก็มูเหมือนกันตอนช่วงที่แบบว่าเราเพิ่งคบกับใครหรืออะไรเราเรามั่นใจว่าแบบคนเนี้ยแหละแล้วเวลาเราไปไหว้พระอะไรเงี้ยหรือว่าเราก็จะขอตลอดว่าขอให้แบบความรักแบบดีๆคือเหมือนเป็นการขอไม่ใช่การบนอะแบบตอนช่วงที่ความรักมีปัญหาก็ขอให้แบบเจอคนดีๆหรือว่าถ้าเกิดว่าใช่อ่ะก็แบบขอให้ได้กลับมาแบบ
อ๋อ มาคบกันอีก
คบกันอีกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัดสินเลยว่าแบบเออว่าแบบเอออะไรยังไงก็ถือว่ามูไหมก็มูนะก็
เขาจะกลับมาอย่าง หมู
มู
ขอ
เออมูเลยคือได้
เออหนักมาก
โอ้ยเกดันหนักไม่ไม่ถึงขั้นเกรดอะ
เพราะว่าเจอปัญหาความรักบ่อยเป็นอะไรไม่รู้ก็เลยแบบมันไม่มีที่พึ่งแล้วอ่ะเราไม่รู้ว่าทำไงอ่ะเรามูเยอะช่วงตอนหลังที่เจอปัญหาอีกก็มูแบบ
อืม
ไม่ได้เล่นเรื่องของไม่ได้อะไรแบบนั้นนะเออหมายเป็นขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่า
บน เออไม่ได้เล่นของนะไม่เคยเลยเพราะเราไม่ชอบ ใช่เราจะเน้นไหว้พระ ไหว้เทพอะไรเงี้ยที่เรานับถือแต่ไม่เคยไปแบบว่าถ้าสิ่งที่เราทำมันดีจริงมันไม่ได้ผิดอะไรไม่เคยทำผิดอะไรเงี้ย
อืมอืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เรา
อืม
ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือจะไป ก็ขอให้ความรักมันดีอะไรอย่างเงี้ย ขอให้มันดีขึ้นที่มูหนักๆคือดูดวงความรักบ่อยมาก
ใช่ไหมดูดวงความรักบ่อยมาก
ใช่ดูดวงแต่ไม่เคยเอามาตัดสินชีวิตจริง
เออ
ดูเป็นแนวทางอะไรเงี้ย แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะเจอปัญหาอะไร แล้วปัญหาเนี้ยมันเกิดจากอะไร เราจะได้แก้ถูก ไม่เคยเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไม่เคยรู้สึกว่าที่ที่ตัวเองทำมันไม่ได้เคยทำ
เหมือนกัน ทำไรใคร
อะไรทำลายใครก็จะทำดีต่อไปเรื่อยๆ รู้สึกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มคุ้มครองเรา
เมื่อก่อนไม่ได้สายมูอยู่แล้วเพิ่งมามูหนักๆช่วงที่แบบหลังๆที่เรียนปอโทไม่นานมานี้ที่แบบว่ามีไปไหว้พระตีกับเพื่อนไปไหว้พระส่วนใหญ่จะมูเรื่องอื่นด้วยจะชอบเน้นเรื่องอื่นมากแบบตะกรุดดวงเศรษฐีเออถ้าจะเน้น
ความรวย
ใช่จะไม่ค่อยขอสุขภาพไม่ค่อยขออะไรที่มันยั่งยืนมึงกูแบบเออเรื่องความรักแล้วก็มีแบบว่าคล้ายๆจะคล้ายๆของมามายแบบเป็นเชิงแบบขอพรหรือให้เขาช่วยตัดสินให้หน่อย
อืมอืมอืมเหมือนกัน
แกล้งคุยกับเพื่อนเหมือนแฟนสิ
อันนี้จะโทรหาเพื่อนผู้ชายนะคะ
จะรับไหมก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลพัน
ว่า
คิดถึงอ่ะ
คิดถึงใคร
คิดถึง คิดถึงเธอ แล้วแต่เธออ่ะ
เว้ย
คิดถึงมึง
อะไรนะ
คิดถึงมึง
ต้องการอะไร
มาหาหน่อย มาหาหน่อยดิ
เอาจริง
กินข้าวกัน กินข้าวกันเปล่า เดี๋ยวเขาเลี้ยง
โอ้ยเหี้ยชวนซะตอนนี้กูจะไปได้ไปถึงมึงกี่โมงเนี่ย
อืมคิดถึงไงอยากดู
อะไรนะอะไรนะ
คิด
อยากเจอ
คิดถึง
เออเดี๋ยวมึงจะไปกินอะไรอ่ะมึงอยู่กับใครเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหี้ยมึงหัวเราะคิกคักไอสัตว์
ก็อารมณ์ดีได้คุยกับฝัน
เหี้ยไม่ใช่แล้วมึงอยู่กับใครเนี่ย
เสียงเขาเอง
ตอแหล
ทำไมต้องด่าอย่างนี้อ่ะ
ออกมา
เออไอ้สัตว์กูอยู่กับเพื่อน กูแกล้งมึงเล่นไม่มีอะไร ไม่ต้องมาหรอก กูอยู่กับเพื่อน
ไอ้เหี้ยตอแหล
ทำไมอ่ะเวลาเพื่อนพูดเพอเพื่อนพูดแบบเสียงน่ารักน่ารักด้วยทำไมไม่ชอบ
มันผิดวิสัยไงเหี้ยเปิดมาแล้วตัดมึงทำอะไรอยู่วะ
ไหนกูกูพูดเสียงแบบไหนทำให้ดูหน่อย
เหี้ย นี่นี่ไหนนี่คิดถึงเหี้ย
แรงมาก
เออ เออแกล้งเล่นเฉยเอ๊
บายบาย
บายบายแค่นี้แหละเดี๋ยวพวกกูไปกินหมูกระทะแหละ
ผ่านดูใจดีนะ
อีพันไม่ทำให้ผิดหวังเลย
เออไม่แต่นี่รู้สึกว่ามันก็รู้ใจดีแบบว่าเออมึงชวนเดี๋ยวไปเออกูรู้สึกว่ามันยังโอเคนะ
เออเดี๋ยวไป เออ แต่ชอบด่าเฉย
โอ้อีเกตคุยได้ดีอ่ะ
จริง
อีเกตทำได้ดีมึงมึง
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับ
คิดถึงอ่ะ
ไอ้สัสมึงเป็นใครเนี่ย
ทำอะไรอยู่เอ้า คิดถึงจัง
จ้า ไม่เจอกันนานมากเลย
กิน กินข้าวยัง
ไอ้สัส เป็นยี่อะไรเนี่ย ขนลุกแล้วกูมวนท้องแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
รักเราเปล่ารักเราเปล่า
มึงเล่นอะไร มึงเล่นใช่ไหมกูรู้
พอแล้วพอแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
วีทำไมฉลาดอ่ะ
โอ้ยไง
อาการปวดท้องคืออะไรวะมึง
ปวดขี้ไอ้เหี้ย
คนลุก
ขนลุกไอ้เหี้ย
ก็คุยเหมือนคุยกับแฟนเนี่ยปกติคุยกับแฟนคุยแบบนี้ปะ
ที่อ้อนขนาดนี้
อ่า
ทำไมเราไม่ดีเหรอมีผู้หญิงอ้อนไม่ดีเหรอ
เอ
เออ
ก็ไม่ใช่แฟนกูไงก็ไม่ใช่แฟนกูไง
อ
ลองถามดิลองเป็นเพนบ้างดิ
ฮัลโหลวีทำอะไรอยู่
อุ้ย
โอ้ยตาย
มาหาหน่อย
มึงกูเข้าใจว่ามวนท้องของมันแล้วบีบกระเพาะบีบท้องกูมาก
จริงเหรอโอเคแค่นี้แหละบายบาย
bye bye
เออบายบาย
มันก็มีคนที่แบบเป็นแฟนกับเพื่อนได้แต่เออ
แต่ว่าแบบเราอะไม่ไม่น่าได้
เออเราก็ไม่
QandA เรื่องแบบว่าอะความรักแบบกรุบกรุบ
เพราะว่าใกล้วาเลนไทน์
ใช่
Black Valentine มากเลย
Black Valentine
ดูก็จะรู้ว่าใครมีแฟนใครไม่มีแฟนดูจากสีเสื้อ อันนี้แปลว่าใกล้มีเพราะมีสีอื่น
เอ้ย
เฮ้ยเกร
ไม่มีเลย
ดอย่ามาบอกการเกตบอกว่าอะไรวะไม่ได้ป้าไม่ได้ป้า
ตัวบอกกันเนี่ยตัวบอกเคก็ขอให้วาเลนไทน์ทุกคนมีความสุขมากนะคะ
เออ ใครที่มีความรักก็ขอให้ความรักดีๆปัง
ใช่
ใครมีความรักก็ขอให้มีความรักเร็วๆเนาะ
ๆใช่ค่ะขอให้เจอคนที่ใช่ไว
ใช
มีความดีความเมตตาต่อกันนะคะสาธุ
่ อุ้ยสาธุ
เออจริงความรักมันก็คือความเมตตาไง
เออมันมูจริงว่ะๆจริงมึงมันมูมาก
เราคบ คือแบบ
มันคือ fact
เออมันคือ fact
มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างดูแก้วหูแหลลาน
แนะนำกันได้นะทุกคน
ส่วนใหญ่ไม่มีสาระ
งั้นเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ไม่พูดหรอ
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ก็ใช่ กูขออีกคำถามหนึ่งเวลาคุยกับแฟนอะใช้สรรพนามว่าอะไร
เขาตัวเองเขาตัวเขากับตัว
เขาเขากับตัว
อ๋อตอนหลังๆอ้วง
อ้วง
เออเออมีเคยเรียกแฟนอ้วนเหมือนกันที่เคยเรียกมาเริ่มคุยก่อนจะเป็นเธอเขาเธอเขาเธอเขาหมดเลยแล้วถ้าแบบความรักกำลังเบ่งบานมากๆอ่ะจะเป็นแบบแฟนเรียกเขาว่าแฟนแฟนทำอะไรอยู่แฟนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออกู
อ้วง
อะไร
เป็นอย่างนั้น
ของกูก็จะเป็นแบบเรากับเธอเล่นๆมั่งแบบว่า
เต้น
หมี
อ
อะไรอย่างงี้เออเอออย่างงี้
ื ม